สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะร่วมพูดคุยถึงอีกหนึ่งวันสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเดือนสิงหาคมที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ถือว่ามีวันสำคัญหลายวันเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมซึ่งก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะยังคงมีอีกหนึ่งวันค่ะที่เป็นวันสำคัญที่เป็นการแสดงออกถึงการส่งเสริมบทบาทของสตรีไทยนั่นก็คือวันสตรีไทยทุกๆวันที่หนึ่งสิงหาคมของทุกปีก็จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์แล้วก็รวมไปถึงสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะมีการจัดงานนอกจากว่าจะเป็นการส่งเสริมบทบาทสตรีแล้วก็ให้ความสำคัญกับสตรีไทยแล้วนะคะยังเป็นการจัดงานเพื่อที่จะร่วมเทิดพระเกียรติแด่องค์แม่หลวงของเราอีกด้วยค่ะรายละเอียดของการจัดงานนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับทางด้านของแขกรับเชิญกันนะคะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยนะคะถึงการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่สำหรับวันสตรีไทยและแน่นอนว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นการเทิดไท้องค์ราชินีด้วยนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะคุณสมชายเจริญอำนวยสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเนี่ยนะคะก็คงจะต้องมาย้ำกันสักนิดนึงดีกว่านะคะถึงวันสำคัญของสตรีไทยนั่นก็คือทุกๆวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยนะคะซึ่งรู้สึกว่าสตรีมีวันนี้เนี่ยภาคภูมิใจมากๆก่อนอื่นคงจะต้องให้ท่านผอ.นะคะได้บอกถึงที่มาที่ไปของความสำคัญของวันสตรีไทยค่ะว่ามีความเป็นมาอย่างไรคะ
ครับผม ครับ คือวันสตรีไทยนี่เกิดจากแนวคิดขององค์กรสตรีไทยนะครับที่อยากจะให้มีวันสตรีเนื่องในเดือนที่เป็นวันแม่ของประเทศไทย
ค่ะ
ก็บอกว่าอยากจะให้ผลงานของสตรีไทยที่ได้ทำมาแล้วก็ผลงานต่างๆที่ได้ช่วยเหลือสังคมผลงานที่เป็นนวัตกรรมต่างๆได้มาแสดงกันในวันสตรีไทยแล้วก็ให้รำลึกถึงความรู้ความสามารถแล้วก็ สตรีไทยที่มี ทำคุณประโยชน์ต่างๆให้กับประเทศชาติมา
อืม
ก็ขอพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อขอพระราชทานวันสตรีไทยในเดือนสิงหาคม
ค่ะ
ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าบอกว่าให้วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นวันสตรีไทยท่านพระราชทานมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้ สี่สิบหก แล้ว ปีนี้เราก็จัดงานวันสตรีไทยมาทุกปี
อืม
ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะนะคะทีนี้เนี่ยในวันสตรีไทยก็จะมีการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ด้วยที่จะบ่งบอกว่าวันนี้เนี่ยคือวันสำคัญของสตรีไทยทุกคนทั่วทั้งประเทศสัญลักษณ์ที่ใช้นี่คืออะไรคะ
ครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันสตรีไทยเราใช้ดอกคัทลียาควีนสิริกิติ์นะครับเป็นดอกกล้วยไม้ที่เราใช้ดอกคัทลียาควีนสิริกิติ์นะหนึ่งก็คือว่าชื่อก็เป็นมงคลเพราะชื่อก็เป็นพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็ดอกคัทลียาควีนสิริกิติ์ก็เป็นผลไม้ขออภัยครับเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์ไทย
นี่ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งมีความสวยงามมีความอ่อนช้อยตรงกับลักษณะของหญิงไทยที่มีความสวยงามมีเอกลักษณ์ไทยครับเราก็ใช้ดอกคัทลียาเป็นสัญลักษณ์ของวันสตรีไทยเรื่อยมานะครับตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะคงจะต้องให้ท่านผอ.นะคะได้บอกถึงความสำคัญในบทบาทของสตรีค่ะถ้าเราจะนำมาเปรียบเทียบกันบทบาทของสตรีในสมัยก่อนกับยุคปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดคะ
ตั้งแต่อดีตมานะครับผมว่าสตรีมีความสำคัญนะครับในฐานะที่เป็นแม่นะครับแม่บ้านแล้วก็เป็นแม่ที่คอยดูแลบุตรหลานที่เจริญเติบโตมาเป็นพวกเราแล้วก็จะสังเกตว่าเราให้ความสำคัญกับสตรีมากนะครับประเทศไทยคนที่ใหญ่ที่สุดในกองทัพเราเรียกว่าแม่ทัพเราไม่เคยเรียกว่าพ่อทัพนะครับแสดงว่าเราให้ความสำคัญกับสตรีนะครับแล้วสตรีไทยตั้งแต่อดีตก็มีทั้งวีรกรรมที่ทำเพื่อประเทศชาติบางสตรีบางท่านก็ออกรบจนกระทั่งกู้ชาติบ้านเมืองได้บางท่านก็ทำคุณประโยชน์ต่างๆหลายหลากมากมายนะครับเราก็บอกว่าสตรีเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งปัจจุบันสตรีก็มีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเรามีผู้บริหารประเทศนะครับมีรัฐมนตรีเคยมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้หญิงแล้วเคยมีมีทูตที่เป็นผู้หญิงมีคนที่บริหารประเทศที่เป็นผู้หญิงเพิ่มขึ้นมากมายและปัจจุบันสมัยคสช.ที่การตั้งปลัดกระทรวงใหม่ล่าสุดนะสี่ห้าท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะถูกต้อง ค่ะ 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 โดยมากก็จะเป็นสุภาพสตรีค่ะ
เป็นผู้หญิงทั้งสิ้นนะครับแสดงสตรีมีบทบาทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ประชากรประเทศไทย
ค่ะ
สตรีมีมากกว่าบุรุษนะครับประชากรมี
อืมค่ะ
หกสิบห้า ล้านคนนี่มีเป็นสตรีสัก สามสิบสาม ล้านกว่าคนมีเป็นบุรุษสัก สามสิบเอ็ด ล้านกว่าเนี่ย
ค่ะ
สตรีก็มากกว่าประมาณ สอง ล้านคนเพราะฉะนั้นบทบาทสตรีจะมีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็จะสำคัญขึ้นเรื่อยๆ
อืมนะคะอย่างที่ท่านผอ.บอกก็สอดคล้องกันนะคะสำหรับเหตุการณ์ต่างๆว่าจริงๆแล้วบทบาทของสตรีนั้นไม่ได้เพิ่งมามีความสำคัญในช่วงเวลานี้เท่านั้นแต่ว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว
ครับ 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 ถูกต้องครับ
นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้เราอาจจะเห็นบทบาทที่มีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะทีนี้ค่ะเข้าเรื่องในส่วนของการจัดงานค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับผม
วันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ก่อนหน้านี้เราก็มีการจัดงานมาทุกปีละแต่ว่าปีนี้ความพิเศษมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ใช่ครับ เอ่อเราจัดงานวันสตรีไทยทุกปีหลักการสำคัญ ที่เรายึดถือมาทุกปีคือเราต้องการเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งพระองค์ทรงพระราชทานวันสตรีไทยให้สตรีทุกคนนะครับได้ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นสตรีไทย
ค่ะ
ปีนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งนอกจากเราจะเฉลิมเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วเนี่ย เรายังจะจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยเพราะว่าปีหน้าสมเด็จพระเทพจะมีพระชนมายุครบห้ารอบหกสิบพรรษาเพราะฉะนั้นการจัดงานวันสตรีไทยครั้งนี้จึงถือโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยในงานที่เราจัดทุกปีนะเราจะมีสาระที่สำคัญคือหนึ่งก็คือว่าแสดงถึงคุณค่าความเป็นสตรีไทย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มารยาทไทยเอกลักษณ์ไทยนอกจากนั้นเราก็จะมีงานด้านวิชาการ
อืม
งานด้านผลงานของสตรีที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่สตรีว่าทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมให้แก่ประเทศชาติอย่างไรมาบ้างนะครับมีการแสดงทั้งนิทรรศการเชิงวิชาการนะครับแล้วก็มีการแสดงทั้งเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเอกลักษณ์ไทยแล้วก็ปีนี้ก็มีพิเศษอย่างหนึ่งก็จะมีการแต่งกายชุดไทยประยุกต์ชุดไทยพระราชนิยมนะครับโดยนางแบบกิตติมศักดิ์ซึ่งก็จะมาแสดงให้ได้ชมกันแล้วก็จะมีการ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บรรยายเสวนาถึงเรื่องมารยาทไทยโดยผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องมารยาทไทยนะครับนอกจากนั้นในทางวิชาการเราก็จะมีการแสดงผลงานของสตรีไทยที่ทำงานมาต่างๆนานาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ปีนี้เราบอกว่าพลังสตรีไทยพลังสามัคคีพลังสู่สากลเราก็จะเน้น
ค่ะ อืม ค่ะ
บทบาทของสตรีไทยที่ทำให้ บทบาทของสตรีไทยเนี่ยไปสู่สากลไปสู่นานาชาตินะครับก็จะมีผลงานที่เราไปร่วมกับประเทศต่างๆในโลกนี้ทำงานเพื่อปกป้องสิทธิของสตรีเพื่อส่งเสริมศักยภาพของสตรีเพื่อพัฒนาอาชีพสตรีเพื่อป้องกันสตรีจากความรุนแรงต่างๆมาแสดงไว้ในงานหมดนะครับโดยเฉพาะ
อืมค่ะ ค่ะ
สำนักงานกิจการสตรีสถาบันครอบครัวของเราเราก็มีการแสดงว่าสตรีไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแม้จะเป็นสตรีไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
เราก็มีระบบการ ช่วยเหลือกันนะครับเรามีเว็บไซต์สำหรับหญิงไทยในต่างประเทศแล้วก็ให้หญิงไทยในต่างประเทศถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาเข้ามาได้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษานะครับไม่เฉพาะในวันสตรีไทยแต่ทุกๆวันเราเริ่มเปิดเว็บไซต์นี้แล้วเราก็จะไปแสดงในในงานวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ อื มค่ะนะคะ โอ้โห กิจกรรมภายในงานก็ถือว่าอัดแน่นจริงๆแล้วก็เดี๋ยวมาก็จะเป็นการชูความโดดเด่นของสตรีในแต่ละด้านเกี่ยวกับงานทางด้านสังคม
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง ครับ
งานทางด้านวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
หรือว่างานทางด้านอื่นๆ ที่ที่ถือว่ามีความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยนะคะ
นานาชาตินะครับ ครับ แล้วมีสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
กับวันสตรีไทยทุกปีเราจะยกย่องเชิดชูสตรีที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติให้แก่สังคม
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็สตรีเหล่านี้เนี่ยจะเข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับพรุ่งนี้ก็เช่นกันนะครับจะมีสตรีที่มีผลงานดีเด่นด้านต่างๆด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านนะครับแล้วก็มีเยาวสตรีเยาวสตรีนี่คือสตรีที่เป็นเยาวชนที่กำลังทำคุณประโยชน์ที่ยังกำลังเริ่มนะครับมีจิตใจอาสา
ค่ะ อืม
ใช้ดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมารับพระราชทานรางวัลด้วยรวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านเราก็จะให้เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพซึ่งสมเด็จพระเทพท่านจะเสด็จมาพระราชทานรางวัลนะครับเวลาสามโมงเย็นพรุ่งนี้นะครับที่ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูมที่
ค่ะ ได้รางวัลด้วยอ๋อ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
Impact เมืองทองธานี
อื้อฮือถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งของผู้ที่ได้รับรางวัล
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ
ใช่ครับ ครับ
วิธีการคัดเลือกค่ะ ในส่วนของผู้ที่รับรางวัลสตรีดีเด่นในแต่ละปีเนี่ยนะคะ
ครับ
เรามีกฎเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไร เพื่อที่จะให้ครอบคลุมสตรีทุกสาขาอาชีพอย่างเท่าเทียมกันทั่วทั้งประเทศคะ
ครับเราแยกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือต่างจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดเราจะมีกรรมการที่เป็นผู้แทนในจังหวัดคัดเลือกมาส่วนหนึ่งองค์กรสตรีที่อยู่ในจังหวัดคัดเลือกมาส่วนหนึ่งแต่หลักเกณฑ์วิธีการเราใช้หลักเกณฑ์เดียวกันก็คือว่า
ค่ะ อืม
หนึ่งต้องเป็นสตรีที่มีบทบาทโดดเด่นต้องมีวิถีการดำรงชีวิตที่ได้รับการยอมรับนะครับวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงเป็นบุคคลที่กระทำความดีจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับแล้วก็ดำรงตนอยู่ในครอบครัวที่ครอบครัวนั้นก็มีความเข้มแข็งชีวิตครอบครัวก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ครอบครัวมีความสุขมีความเข้มแข็งนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญคือ ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมให้แก่พื้นที่ให้แก่ท้องถิ่นเป็นระยะเวลาต่อเนื่องเราไม่ใช่ว่า
อ๋อ
คนทำปุ๊บ ทำงานชิ้นแรกเราเราก็
ปีสองปีนี้อาจจะไม่ได้นะ อาจจะต้องใช้เวลา
ไม่ได้ครับต้องใช้เวลานานแล้วก็คนที่ได้รับรางวัลเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าได้รับรางวัลแล้วจบเลยการได้รับรางวัลคือจุดเริ่มต้นแห่งความภาคภูมิใจแล้ว
นะคะอ๋อ ค่ะ ก็ต้องทำต่อไป
แล้วก็จะทำต่อไปให้มากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ส่วนในส่วนของเยาวชนก็เช่นกันส่วนเยาวชนเราจะมีกรรมการคัดเลือกเช่นกันมีองค์ประกอบจากหน่วยงานต่างๆนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการพัฒนาสังคมองค์กรภาคเอกชนจะคัดเลือกเด็กที่หนึ่งมีจิตอาสาสองดำรงชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียงสามมีจิตใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็รวมกลุ่มกันทำคุณประโยชน์แก่สังคมเป็นระยะเวลาต่อเนื่องระยะเวลาหนึ่งเช่นเดียวกับผู้ใหญ่เราเราบอกว่าเด็กพวกนี้ถ้าเราให้กำลังใจให้เขาได้มีโอกาสได้ไปทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมโตขึ้นเขาก็จะทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติได้มากขึ้นนะครับเพราะเขาฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เขาก็จะรักษาคุณงามความดีเอาไว้
โดยเฉพาะ
พอโตขึ้นมาเขาก็จะรักษาเอาไว้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
ใช่โดยเฉพาะเราบอกว่าเขาจะยึดถือ หลักการประการสำคัญคือเยาวชนเหล่านี้ต้องยึดถือหลักการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม อันนี้เป็นหลัก
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลักสำคัญเลยที่เราจะให้พิจารณาให้รางวัลแก่เด็กเหล่านี้ครับ
แสดงว่าคณะกรรมการที่มีส่วนร่วมในการพิจารณาก็จะต้องมีการพิจารณาอย่างเข้มข้นแล้วก็บริสุทธิ์ยุติธรรม
ถูกต้องครับ
แล้วก็โปร่งใสด้วยถูกไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่ามีรายชื่อที่เสนอเข้ามาทั้งกรรมการเราไปดูนะครับมีแมวมองไม่ใช่แมวมองเราคือมีคนมองเนี่ยแหละครับเข้าไปดู
ค่ะ
ในที่ต่างๆแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆส่งมาแล้วก็ พื้นที่ท้องถิ่นส่งมาจำนวนมากแต่ว่า
อืม
จำนวนมากเราก็ดูผลงานตามหลักเกณฑ์แล้วก็มีปีนี้ก็มีแค่ร้อยกว่าคนที่คนส่งผลงานเข้ามาหน่วยงานต่างๆเสนอเข้ามาเป็นพัน
ค่ะ อื
ครับแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณสมบัติเราค่อนข้างเข้ม
ม ค่ะ
แล้วก็คัดเลือกได้แค่ร้อยร้อยห้าสิบคนนะครับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเยาวชน
ค่ะนะคะ
ครับ
ซึ่งจะได้ทราบว่าเป็นใครก็จะเห็นกันในงานพรุ่งนี้
ครับ
นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.